วีระแจ้งเอาผิดม.157 แม่ทัพภาค1ผู้ว่าสระแก้ว ปล่อยกัมพูชายึดที่ดินทำกิน วีระบุกโรงพักโคกสูง แจ้งเอาผิดม.157 แม่ทัพภาค1ผู้ว่าสระแก้วเจ้าพนักงานที่ดินสระแก้ว และป่าไม้ หลังปล่อยชาวกัมพูชาบุกรุกล้ำเข้ามาทำกินในแผ่นดินไทย เมื่อเวลา 10:15 น.วันที่ 26 สิงหาคม 68 ที่สถานีตำรวจภูธรโคกสูง จังหวัดสระแก้ว นายวีระ สมความคิด เลขาธิการ เครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน พร้อมด้วยนายธิติพัฒน์ เสมาทองอดีตนายกเทศมนตรี ตำบลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในฐานะพยานของนายวีระ และชาวบ้านในหมู่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว อีก 7 คน ได้เดินทางมา เพื่อเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโคกสูง ให้ดำเนินคดีตามมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อพลตำรวจอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเจ้าพนักงานที่ดิน จังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญประเทศ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดสระแก้ว โดยมีผอ.ตำบลอำเภอสุทธิพงศ์ อินทสิทธิ์ ผกกศพโคกสูง และรอตำบลอำเภอคมสัน ด้วงมั่ง พนักงานสอบสวนเวร ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ นายวีระ เผยว่าตนเองได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้าน หนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ให้มาช่วยเหลือจากกรณีชาวกัมพูชาบุกรุกล้ำแผ่นดินไทยแล้วเข้ามายึดที่ดินทำกินของพวกเขาไป แล้วมิหนำซ้ำผว.จังหวัดสระแก้ว ยังได้พูดบนเวทีชี้แจงให้ผู้ช่วยทูตทหารประจำอาเซียน 8 ประเทศ IRT มาทบจุด19ว่าที่ดินบริเวณดังกล่าว ไม่มีเอกสารสิทธิทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองจานที่มีเอกสารที่ดิน เป็นน.3 และสค1ต่างเกิดความไม่พอใจ อีกทั้งคำพูดดังกล่าว ยังทำให้สื่อฝ่ายกัมพูชานำไปขยายความว่าผว.จังหวัดสระแก้ว บอกว่าที่ดินบริเวณชายแดนบ้านหนองจาน ไม่มีคนไทยมีเอกสารสิทธิทำให้สื่อกัมพูชาโมเม ว่าที่ดิน ตรงนั้นเป็นของกัมพูชา ถึงแม้ผว.จังหวัดสระแก้ว จะออกมาขอโทษ จากคำพูดนั้น แล้วก็อาม ถือว่าได้เกิดความเสียหายไปแล้ว ถือว่าความผิดสำเร็จต้นในฐานะ ได้รับมอบอำนาจจากชาวบ้านในพื้นที่ จึงเข้ามาแจ้งความเอาผิดตามมาตรา 157 ต่อนายปริญญาโพธิสัตว์ผว.จังหวัดสระแก้ว รวมถึงเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญประเทศ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้สระแก้ว ด้วยที่ละเว้นการปฏิบัติ นอกจากนี้นายวีระยังได้แจ้งความเอาผิดมาตรา 157 ต่อพ่ออมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ด้วย เนื่องจากแม่ทัพภาคที่ 1 ซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว ที่ปล่อยปละละเลยทำให้ชาวเขมรบุกรุกเข้ามาสร้างบ้านเรือนในแผ่นดินไทย แต่หากสอบสวนแล้วจะสามารถนำไปถึงกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอามที่พนักงานสอบสวนเห็นควรก็จะดำเนินคดีด้วย ทั้งนี้นายวีระได้นำเอกสารหนังสือที่ได้รับการร้องเรียน และหนังสือรับมอบอำนาจจากประชาชนมายื่นแสดงต่อพนักงานสอบสวน สภ.โคกสูงด้วย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ